สวัสดีครับ เปี๊ยกคนหัวหมออ้อมเอสโซ่ ฮากะฉ่อน
มากันอีกแล้ว
มาแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ที่ www.กระชอน.com
แล้ววันนี้ผมก็อยากจะสร้างภาพยนตร์สักเรื่องแต่ต้องหานางเอก
ผมเส้นไหนครับ
เส้นที่มีเหลืออยู่เนี่ย
อ๋อ
ผมมาถึงตัวข้าพเจ้าเนี่ย
โอ้ข้าพเจ้าเอง
อยากสร้างหนังสักเรื่องต้องหานางเอกสักคน
นางเอกแบบนี้ได้ไหม
นางเอกไม่เอานี่
เล็กไปเล็กไป
เตี้ยขาสั้น
เล็กไป
อ่ะลงมา
โอ้โห ในเรื่องนางเอกตายกลายเป็นผีอีนี่ไม่มีโลงใส่
โอ้โห
ถอยมา
ลงไปแล้วจะเอาใครเป็นนางเอกดี
มันต้อง
นั่นใหญ่มาก
มาขึ้นไปหน่อย
อย่างนี้โอ้โห สูงยาวเข่าหน้าผาก
นี่โคโยตี้ของที่ร้านเขา
ไอ้เมื่อวานที่ผม
ไอ้นี่อุปกรณ์ดนตรี
ดนตรี
ถือว่าแก่
แจก
นะ
อ่ะเอาน้องเข้ามาทำไม
ช่วยเป็นนางเอกให้หน่อยที่จะสร้างหนังสักเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
คุณเปี๊ยก
ครับ
เป็นพระเอก
มันก็ต้องผมอยู่แล้ว
คนหน้าตาดีที่สุดในคณะ
ครับพระเอกนางเอกก็ต้องมี love scene
มี love scene
เอาเลยดีกว่า
เข้ามาพระเอกคุกเข่า
เอาคุกเข่าทำไม
คือพระเอกอ่ะหนีนางเอกไป แล้วส่งสารกลับมาขอคืนดี
คุกเข่า
คุกเข่า
ได้เลย
ใกล้ไป คุกเข่าอยู่ห่าง
ใกล้ไป
ใกล้ไป
ใครทอดปลาสลิด
ฮะ
เงียยืน เอาไปให้นางเอกตัว
ถือไม้เลยลูก
พูดตามนะ กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
เนี่ยเราต้องหน้าเศร้าๆเราเสียงดูกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
มึงกลับมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
คนอย่างกู
คนอย่างกู
อีสมศรีหีบหัก
อีสมศรีหิมหัก
อะไรนะ ใช้ได้ อีสมศรีหีบหัก พูดตาม
อีสมศรี
อย่าไปทำน้องเขานางเอกใหม่อีสมศรีหีบหัก
อีสมศรีหิมหัก
ไม่เคยง้อผู้ชายอย่างมึง
ไม่เคยง้อผู้ชายอย่างมึง
ไอ้ธนูทวยคงควรคอย พูดตาม ไอ้ธนูทวยคงควรคอย
ไอ้ธนูทวยคงควย
อันนี้
อ่ะเดี๋ยวบอกน้องเขาด้วยว่าพูดอย่างเดียวไม่ต้องไปนึกภาพมัน
อย่านึกเอาแค่พูด
ธนูทวย
อาจจะยาวไปเอาสั้นๆก็ได้ไอ้ธนูทวย
ไอ้ธนูทวย
คงควรคอย
คงควรคอย
เรียกรวมกันไอ้ธนูทวยคงควรคอย
ไอ้ธนูทวยคงควร
มึงกลับมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
กูจะแต่งงานใหม่
กูจะแต่งงานใหม่
กับเจ้าของร้านทอง
กับเจ้าของร้านทอง
ร้านอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ร้าน
ร้านอาเฮียหลี
อาหลีเฮีย
เจ้าของร้านทองนี้
เจ้าของร้านทอง
เขาไม่เหมือนมึง
เขาเป็นเหมือนมึง
ไอ้ธนูทวยคงควรคอย
ไอ้ธนูทวยคงควรคอย
เอามือจิกหัวพระเอก จิกจับไว้เลย เอามา แล้วก็ หันหน้าดี ด้วยความแค้น ตบหน้าพระเอกไปหนึ่งที เขาไม่ได้ยินมันเบาไป
มันเบาไปอะเวลาเล่นน้องต้องใส่อารมณ์ด้วยใส่ acting เข้าไป
เอามือจิกหัว ตบหน้าหนึ่งที อะไรนะยังไม่ได้ยินเอามือจิกหัว
ฮะ เฮ้ย ใครไม่ได้ยิน
แขกโต๊ะหลัง
เจ้าของร้านไม่ได้ยินใครพี่มิกเหรอ
อ่าฮะ
บอกขึ้นมาเล่นเองเลยมา
เป็นยังไงครับ
โอ้โหฮาแบบเจ็บๆแบบนี้
หาแบบมัน
ดูพวกเราได้ที่ www.com
ไม่ชอบ
เฮ้